สวัสดีตอนเย็นๆวันเสาร์นะครับ ก็วันนี้ เมื่อเช้าก็ได้เก็บดอกฟักทองมาขายแล้วครับนะ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาแนะนำ มาแชร์ความรู้ จากประสบการณ์จริงครับวันนี้ เรื่องการใส่ปุ๋ยในช่วงหน้าฝน ว่าเราจะใส่ยังไง คือช่วงหน้าฝนนี่ต้อง ก็รู้ๆอยู่ครับคือ เป็นช่วงที่ฝนตกเยอะ ทีนี้ปริมาณน้ำฝน ก็จะมีไนโตรเจนที่มาจากน้ำฝนเนี่ย เยอะ ทีนี้ ในการเพาะปลูก นี่ เราจึงไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเยอะมากขนาดนั้น เพราะสังเกตดู พวกหญ้าพวกต้นไม้หรือแม้กระทั่งผักที่เราปลูกนี่ สังเกตจากหน้าแล้งหรือหน้าฝน ถ้าหน้าแล้งนี่เราเอาน้ำไปลด หรือหน้าฝนเอาน้ำไปลดนี่ จะสังเกตดู ว่ามันจะ ไม่ค่อยเขียวงาม แต่ถ้าฝนตกมาเมื่อไรเนี่ยครับ สังเกตพวกหญ้าพวกพืชผักนี่จะรู้สึกสดชื่นเขียว นั่นคือก็มีไนโตรเจน จากฝน แต่ทีนี้ จะมาแนะนำก็เกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยในเรื่องของ ปุ๋ยตัวยูเรีย ตัวยูเรียนี่คือ 4600 ก็คือไนโตรเจนสูงอยู่แล้ว คำแนะนำก็ไม่อยากจะ ให้ใส่ตัวนี้เยอะหรือไม่ต้องใส่เลยครับไม่มีความจำเป็นต้องใส่เลย เพราะปกติผมปลูกนี่ ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้ำฝนเลย ก็จะเขียวงามเขาเอง เว้นแต่ฝนทิ้งช่วง แต่ถ้าถึงช่วงฝนตกจริงนี่เขาก็จะงามเร็วมากต่อให้ตอนนั้น เขายังแค่แกนก็จริงเหมือนต้นลงฝั่งนู้น โตไม่ทันเพื่อนครับแต่พอถูกฝนเข้าจริงจังเนี่ยโอ้โหใบนี่ใหญ่เลยครับ เพราะเรา ลองพื้นด้วยขี้ไก่แล้วก็ลองพื้นด้วย15สูตรเสมอแล้ว ฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องใส่ยูเรียหน้าฝนแม้แต่หน้าแล้งก็ช่าง ยูเรียนี่มันจะไป เร่งลำต้นเร่งใบยอด ทีนี้ข้อเสียของยูเรียก็คือ มันจะทำให้งามเกิน งามเกินคือยอดเขาจะอวบครับ พอยอดอวบปั๊บนี่จะเป็นที่ ต้องการของแมลงต่างๆเลยโดยเฉพาะหวี่ขาวกับเพลี้ยไฟ คือถ้าพวกนี้ยอดอวบสวยนี่เพลี้ยไฟแมลงหวี่ขาวนี่จะมาเลย แล้วก็ อ่อนแอครับ ใส่ยูเรียเยอะ เพื่อจะอ่อนแอ งามก็จริงแต่อ่อนแอมันจะเปราะจะสังเกตว่า จะสังเกตว่าถ้าใส่ยูเรียหรือว่า พืชอวบๆเนี่ย หักดังเปาะเลยนั่นคืออ่อนแอละ อ่อนแอต่อการ กระแทกกระทันแล้วก็อ่อนแอต่อพืชแมลงด้วย เลยอยากจะมา บอกเพื่อนๆและที่สำคัญก็คือ หน้าฝนนี่ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยทีครับ อย่างที่เคยบอกไปว่าใส่อาทิตย์ละครั้งละครั้งนี่ ไม่จำเป็นครับ อาจจะ2 อาทิตย์ครั้ง พอถึงเวลาฝนก็ตกจริงๆนี่ งามจนไม่รู้จะงามยังไงครับ งามเกิน แล้วก็จะเป็นพวก พองามเกินนี่ก็ใบเขาจะหนาเกิน แล้วก็ ทำให้เกิดเป็นโรคเชื้อรา ราน้ำค้างได้ บำรุงพอควรครับ ที่ต้องใส่ก็คือ เป็นสูตรเสมอไปเลยเพราะว่าจะได้รับ ธาตุอาหารครบสมบูรณ์ถ้าเราใส่ยูเรียนี่ก็จะงามแต่ใบพอไปถึงเวลา ช่วงจะเป็นสูตรปุ๋ยนี่ก็อาจจะไม่ทันจริงๆมันจะงามเกินยาวจนไปถึง ช่วงติดดอกเลย ฉะนั้นใส่ยูเรียไปให้เขาสะสมอาหาร เพื่อให้ติดตาดอกตั้งแต่อายุต้นๆ แม้งั้นก็ใส่25 7 7ผสมกับ15 15 15ไปเลย เพื่อไม่ให้เขางามเกินเพราะว่าปกติเราก็จะรองพื้นด้วยขี้ไก่อยู่แล้ว ถ้ารองพื้นด้วยขี้ไก่แล้วก็รองพื้นด้วยสูตรเสมอนี่ก็ รดน้ำปกติใส่ปุ๋ยปกติครับไม่ต้องไปเร่ง ก็ฉีดฮอร์โมนช่วยครับ อาจจะเป็นพวกฮอร์โมน พวก เร่ง ลำต้น ให้ใบเขาเขียวเร่งรากคือพวกฮอร์โมนขยายรากเพื่อให้เขาหาอาหาร เก่งขึ้น พอเราใส่ปุ๋ยเยอะนี่แต่ว่า เขาหาอาหารไม่เก่งหรือว่ารากเขายัง ไม่กระจายทั่วนี่ก็มีค่าเท่ากับศูนย์ครับ จะมีฮอร์โมนในตลาดหลายตัวที่ใช้ให้ขยาย ราก เพื่อให้เขาหาอาหารเก่ง เพียงแค่หน้าฝนนี่รองพื้นด้วยขี้ไก่ก็พอแล้วก็ใส่รองพื้นด้วยสูตรเสมอ แล้วก็ถ้าฝนไม่ตกก็ใส่ตามปกติครับ2 อาทิตย์ครั้ง ดูความสมบูรณ์ถ้าเขายังงามอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ เดี๋ยวฝนตกมาเขาจะงามเอง อย่างนี้งามเกินครับ งามเกินจนแมลงเข้ามา กัด แล้วก็มันจะหนาเกิน ก็จะทำให้ พืชเป็นโรค คือพูดง่ายเป็นโรคได้ง่าย ข้อเสีย ฉะนั้นคือ น่าจะต้องห้ามเลยครับยูเรียนี่ แม้กระทั่งข้าว ที่เราปลูกเนี่ยถ้าฝนตกนี่ก็ห้ามยูเรียเลย เพราะข้าวมันจะงามเกินใบมันจะหนา จะทำให้แสงส่องไม่ถึงพื้นก็เป็นโรคเชื้อลงเชื้อราไปได้ ยูเรียนี่เอาไว้ใส่เฉพาะพวก พืชเป็นพวก หน้าแล้ง แต่ยูเรียก็ต้องผสมนะครับหน้าแล้งนี่ มันจะงามเขียวจริงแต่ว่าไม่มี มันจะเร่งเฉพาะลำต้นช่วงแรก ถ้าหน้าแล้งนี่ก็ ใช้ได้ แต่ส่วนมากนี่ ให้ดีคือสูตร15ครับมีครบ สูตรเสมอ ก็วันนี้ก็ มาแนะนำ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ในการใส่ปุ๋ยหน้าฝน คือไม่จำเป็นต้องใส่ทีแล้วครับ เพียงแค่ฉีดฮอร์โมนบำรุงหน่อย เพราะว่าถ้าใบงามเกิน ก็จะทำให้ติด ดอกติดลูกยาก หรือร่วงหรือผสมดอกติดยากพูดง่ายๆครับ ก็วันนี้ก็มีเรื่องมาแนะนำเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ก็จะนำความรู้ มาให้เพื่อนๆได้รับฟัง ตามโอกาสครับ ขอบคุณครับ